เทคนิคเสกรถในฝันด้วยการ manifest ทำแบบนี้
คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาที่คุณซื้อรถคันใหม่ หรือเวลาที่คุณมีรถคันใหม่ คุณเคยได้กลิ่นของรถใหม่ไหมรถใหม่มันจะมีกลิ่นหนังกลิ่นรถบางอย่างที่คุณขึ้นไปเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยซื้อรถใหม่มาเหรอ หรือเวลาที่คุณซื้อรถคันใหม่ คุณก็จะรู้เลยว่านี่แหละมันคือกลิ่นของรถคันใหม่ ให้คุณจำกลิ่นนั้น และเสพความรู้สึกนั้น มันคือการที่คุณที่กำลังบอกว่าคุณต้องการอะไรอะค่ะ คุณต้องเห็นภาพมันชัดเจนในหัวมากๆ ทีนี้เวลาที่คุณจินตนาการมันจะชัด เพราะคุณไม่ได้เห็นแค่ภาพ แต่คุณได้ยินแม้กระทั่งกลิ่น คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่มือคุณจับพวงมาลัยอ่ะ คุณจับแบบไหน และคุณเคยมองมือของตัวเองไหมว่ามือตัวเองเป็นยังไง คุณมองมือตัวเองเดี๋ยวนี้เลยจำให้มันจำใส่สมอง คุณจำได้แล้วว่ามือของคุณ มีลักษณะแบบไหน สีผิวแบบไหน เล็บสั้นเล็บยาว พอคุณจำได้แล้วใช่ไหมคะว่ามือคุณเนี่ยเป็นแบบนี้ พอภาพของมือของคุณชัดในจิต ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนหลับตา และเห็นมือของตัวเองจับพวงมาลัยเป็นยี่ห้อที่รถที่คุณอยากได้ ทีนี้ถ้าคุณชัดเจนเพราะว่ามือของคุณเป็นแบบไหนเวลาที่คุณจินตนาการนะคะภาพมันจะชัดมาก คือมันจะไม่เลือนลาง มือของฉันที่ฉันเห็นฉันจับรถคันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วมันชัดมาก และกลิ่นเบาะหนังอันใหม่กลิ่นของรถคันใหม่มันเป็นแบบนี้ ทีนี้พอคุณชัดเจนมากพอกับจินตนาการในหัวของคุณ ฟีลลิ่งมันจะชัด กลิ่นกับภาพ แต่ถ้าคุณมีสองอย่างเนี้ย การจินตนาการของคุณมันจะชัดขึ้น เป็นวิธีการที่จะช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่จินตนาการแล้วแบบภาพเลือนลาง หรือแบบจินตนาการแล้วมันไม่ฟินไม่ชัด เพราะการที่คุณจะเห็นภาพในหัวจนคุณรู้สึกว่าคุณมีสิ่งสิ่งนั้นแล้วใช่ไหมคะ คุณต้องเอาตัวเองไปเฉียดสิ่งสิ่งนั้น